ในปัจจุบันนี้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมที่เข้ามาสร้างตลาด และมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ ที่ใช้เทคโนโลยี Disruptive Technology เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การพยากรณ์ยอดขาย หรือการประมาณการความต้องการของลูกค้าให้ถูกต้องทำได้ยากขึ้น การส่งเสริมการบริหารจัดการระบบโลจิสติกส์แก่สถานประกอบการให้มีการวางแผนและใช้เทคโนโลยีการพยากรณ์เพื่อลดความไม่แน่นอนของการสั่งซื้อสินค้า จะช่วยลดความเสี่ยงในการเตรียมการด้านการผลิต ระยะเวลารอคอยวัตถุดิบ หรือ Lead Time และป้องกันการขาดวัตถุดิบและวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องนำมาใช้ในการผลิตได้ กองโลจิสติกส์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้เล็งเห็นความสำคัญของการนำแบบจำลองอุตสาหกรรม และเทคนิคการพยากรณ์มาประยุกต์ใช้ในการปรับปรุง และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบโลจิสติกส์โดยรวม โดยมีบริษัท ที แอล Marketing จำกัด เป็นบริษัทตัวอย่างของโครงการนี้ บริษัท ที แอล Marketing จำกัด ดำเนินกิจการจำหน่ายสินค้าประเภท ชุดเครื่องนอน เช่น ผ้าปูที่นอน ที่นอน และหมอน เป็นต้น มีแบรนด์สินค้าในธุรกิจ สี่ แบรนด์ คือ Tulip Jessica Vilasese และ Fountain จัดจำหน่ายให้กับลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ
สวัสดีครับ ผมเอกลักษณ์ รุ่งอนันต์ชัย กรรมการผู้จัดการบริษัท ที แอล Marketing จำกัด ในปีนี้ทางบริษัทได้รับการสนับสนุนจากกองโลจิสติกส์ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เข้าร่วมกิจกรรมโครงการการทำแบบจำลองอุตสาหกรรมสำหรับการวางแผนและการพยากรณ์เพื่อการบริหารจัดการโลจิสติกส์ สินค้าในบริษัทของเราแบ่งเป็นชุดเครื่องนอนที่นอนและหมอน ผ้าเช็ดตัวเป็นต้น โดยเฉพาะชุดเครื่องนอนมีสินค้ามากถึง สองหมื่น เอส เค ยู และมีสินค้าหลายขนาดอีกด้วย ทำให้เราต้องจัดเก็บสต็อกสินค้าจำนวนมาก อีกทั้งคลังจัดเก็บสินค้าของเราเป็นอาคารสูง ทำให้การเบิกจ่ายสินค้ามีการขนสินค้าขึ้นลงตลอดเวลา ดังนั้นในโครงการจึงกำหนดหัวข้อประเด็นปัญหา ดังนี้
บริษัทดำเนินการจัดจำหน่ายสินค้าคงคลัง ประเภทผ้าปูที่นอน หมอน ที่นอน มากกว่า สองหมื่น เอส เค ยู ทำให้มีต้นทุนสินค้าคงคลังมูลค่าสูงมาก ทั้งขาดการแบ่งแยกประเภทสินค้าคงคลังแบบ เอ บี ซี ขาดการพยากรณ์ปริมาณความต้องการของสินค้าคงคลัง รวมถึงขาดการกำหนดระดับ Min และ Max Stock ที่เหมาะสม ทำให้มีสินค้าค้างสต็อกและตกรุ่นจำนวนมาก เนื่องจากไม่ได้นำสถิติการขายมาวิเคราะห์เพื่อเป็นเครื่องมือช่วยในการตัดสินใจในการวางแผนการจัดเก็บสินค้าคงคลังให้เหมาะสมกับปริมาณความต้องการของลูกค้า ซึ่งส่งผลต่อปริมาณสินค้าคงคลังที่จัดเก็บมูลค่าสูงด้วย ที่ปรึกษาได้แนะนำโปรแกรมเมขลาเพื่อการวิเคราะห์พฤติกรรมการขาย แสดงให้เห็นแนวโน้มและอิทธิพลฤดูกาลของสินค้าได้อย่างชัดเจน ช่วยให้บริษัทสามารถเห็นการเติบโตและเสื่อมถอย รวมถึงอิทธิพลฤดูกาลในช่วงเวลาต่างๆ รวมถึงพยากรณ์ยอดขายที่เกิดขึ้น และนำไปสู่การกำหนดระดับสินค้าคงคลังสำรอง Safety Stock ได้อย่างเหมาะสม ผลที่ได้รับจากการปรับปรุงสามารถลดต้นทุนการถือครองสินค้าคงคลังได้ ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันสินค้าคงคลังจำนวนมากถูกจัดเก็บในพื้นที่คลังสินค้าที่เป็นอาคารสูง ทำให้การเบิกจ่ายสินค้าคงคลังในปัจจุบันใช้เวลาเบิกจ่ายค่อนข้างนาน สินค้าหมุนเวียนเร็วถูกจัดเก็บบนชั้นที่ หก และ ห้า ทำให้การเบิกจ่ายสินค้าขึ้นลงโดยลิฟต์ขนส่งใช้เวลานาน เกิดการรอคอยการใช้ลิฟต์ขนส่ง และสูญเสียพลังงานจากการขึ้นลงของลิฟต์ขนส่งที่ไม่จำเป็นอีกด้วย บริษัทจึงได้นำหลักการจัดการสินค้าคงคลังแบบ เอ บี ซี มาใช้วิเคราะห์แบ่งแยกประเภทสินค้าคงคลัง เพื่อสามารถจัดตำแหน่งการวางสินค้าคงคลังได้อย่างเหมาะสม เพื่อลดระยะเวลาในการทำรายการเบิกจ่ายสินค้าคงคลัง ผลที่ได้รับจากการปรับปรุงสามารถลดระยะเวลาในการเบิกจ่ายสินค้าคงคลังได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ผลที่ได้จากการแนะนำของผู้เชี่ยวชาญในโครงการ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพโลจิสติกส์ของบริษัทให้สูงขึ้น และช่วยลดต้นทุนของบริษัทด้วย ทั้งนี้บริษัท ที แอล Marketing จำกัดต้องขอขอบคุณกองโลจิสติกส์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ที่ได้จัดโครงการดีๆเช่นนี้ให้กับภาคอุตสาหกรรม ขอบคุณครับ